เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าบุหรี่เป็นสาเหตุให้เกิดโรคมะเร็ง ไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งปอดหรือมะเร็งในช่องปาก คุณผู้หญิงทราบไหมคะ ว่าบุหรี่ทำให้ผู้หญิงเราแก่ก่อนวัยและมีรอยเหี่ยวย่นมากกว่าคุณผู้ชายถึง 4.7 เท่า โดยไม่ขึ้นกับอิทธิพลของแสงแดด วันนี้เราจะมารู้จัก Smoker Face Smoker Face นะคะ คือผู้หญิงที่สูบบุหรี่ และมีลักษณะดังต่อไปนี้ 1 ใน 4 ข้อ ข้อแรก มีรอยเหี่ยวย่นเห็นชัดเจน บริเวณมุมปาก แก้มและหางตา ข้อที่ 2 มีลักษณะใบหน้าที่ตอบลึก ข้อที่ 3 ลักษณะผิวบางลงและมีสีเทา และข้อสุดท้ายสีผิวออกไปทางส้มแดงหรือม่วงแดง เป็นยังไงบ้างคะ นับ Smoker Face ของตัวเองได้กี่ข้อกันบ้าง ถึงเวลาแล้วล่ะค่ะ ที่เราจะลดละเลิกการสูบบุหรี่ และสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเลิกบุหรี่ก็คือแรงบันดาลใจ อย่าลืมนะคะ หาแรงบันดาลใจดีๆ ในการเลิกบุหรี่ได้จากศูนย์ระบบทางเดินหายใจโรงพยาบาล samitivej สุขุมวิท Tobacco Free Be Beautiful ค่ะ